สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราจะมาสรุปตู้ rerun กัน โดยตู้ rerun ที่เราจะมาสรุปเนาะก็เป็นตู้ของโลกะแล้วก็ชิเอนเนาะก็เป็นตู้ที่ออกมาสักพักแล้วเนาะก็เขาเอามา rerun นี่ก็น่าจะเป็นหลายรอบแล้วเหมือนกัน โดยตู้นี้เนาะก็จะเข้าในวันที่ เก้า กันยายนก็เวลาบ่ายสองโมงพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็จะหมดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาเวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้าก็อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะก็ค่อนข้างทั่วๆไป โดยตัวร่วมตู้ของเขาแน่นอนเนาะเขาเป็นตัวละครจากนิยาย ตัวร่วมตู้ก็เลยเป็นนิยายทั้งหมดเลยนะทุกตัวละคร ก็มีทั้งหมดมาร่วมเนี่ย เจ็ดตัวเนาะ โดยเริ่มจากตัวแรกเลยก็คืออิชิดะเนาะ อิชิดะร่างนี้เนี่ยจริงๆเขาเป็นร่างเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กเนาะ เป็นร่างที่สองนะต่อจากนี้เข็มนิยาย จริงๆร่างนี้ตอนที่เขาออกมาเนาะก็ค่อนข้างดี เพราะว่าเขาเป็นตัวตีไกลแล้วก็เป็นสาย skill ที่ใช้ง่ายกว่าเข็มนิยาย แต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแล้วด้วยเนาะสำหรับน้ำหอมเล็กเนี่ย มันเลยทำให้อิชิดะร่างนี้เนี่ยจริงๆก็แทบไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า skill เขากลางๆมากเลยเนาะไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แรงด้วยสำหรับตัวเขา แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยมันทำให้ติดสถานะได้ง่ายบางคนก็ เอาไปลงเป็นพวกน้ำหอมใหญ่ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้มีไม่ได้แบบดีมากมายนะเพราะว่าตัวเขาไม่ได้แรงก็จะมีประโยชน์ในด้านการเพิ่ม drop เนาะน้ำหอมเล็กแต่ว่าถ้าเกิดบางคนมีตัวอื่นอย่างแบบอิชิดะพันปีล่าสุดเนาะที่เป็นสีเขียวเหมือนกันเนี่ย หรือตัวอื่นก็ตามไม่ว่าจะเป็นแบบอิโนเอะคริสต์มาสหรืออะไรเงี้ยที่เป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมอยู่แล้วอะอิชิดะร่างเนี้ยจริงๆก็แทบไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเก่าอยากจะเป็นสังหาร Hollow เนาะลิงก็ทั่วๆไปลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ คานอนจิเนี่ยเขาจะเป็นสังหาร Hollow กับอลันคา จริงๆเขาก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเขาได้สองผู้สังหารเนาะแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ gameplay เนาะของคานอนจิเนี่ย ตัวอาบิเขาแรงแต่ว่า gameplay เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าหนึ่งเนี่ยมัน ไม่ได้แบบไกลมากแล้วก็ damage ค่อนข้างเหมือนแบบไม่ได้แบบทีเดียวตุ้มเดียวจบ มันเลยใช้ยากแล้วก็ท่าสองเขาอ่ะมันเป็นเหมือนวงกลมนะรอบตัว แต่เป็นรอบตัวที่แย่ตรงที่ว่าเหมือนคือเขาเนี่ยโมเดลเขาจะเป็นขับรถเนาะแล้วก็สะบัด เหมือน เหมือนสะบัดรถเนาะซึ่งมันทำให้มอนเนี่ยจากกระจุกเป็นก้อนก็คือกระจาย ถ้ามอนมันไม่ตายมันก็จะกระจายไปเลย มันทำให้ค่อนข้างเล่นได้ลำบากหน่อยเนาะสำหรับ skill หนึ่งกับสองเขา แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขามีท่าไม้ตายที่สามารถลดค่าป้องกันได้ด้วยเนาะก็ค่อนข้างทำให้ท่าไม้ตายเขาเนี่ยค่อนข้างแรง แต่ว่าข้อดีของคานอนจิเนี่ยมันก็คือเขามีเพิ่มเอ่อบล็อกการหลบหลีกเนาะของ Hollow อย่างเดียวเนาะ ก็อาจจะมีได้ใช้ในหอคอยอยู่ชั้นหนึ่งที่จะแบบต้องใช้เนาะแต่ว่าจริงๆมันก็ใช้ตัวอื่นแทนก็ได้ถ้าเกิดมีเนาะ คานอนจิเนี่ยจริงๆคือ gameplay มันไม่ค่อยดีด้วยมันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ย drop ลงไปเยอะเนาะเพราะเราเองก็ช่วงแรกๆก็ได้ใช้อยู่ประมาณนึงเนาะแต่ว่าหลังๆมันมีตัวละครออกมาใหม่เยอะๆเยอะไปหมดเลยเนาะไม่ว่าจะแบบพวกตัวละครสังหารอลันคาก็สีส้มมันก็อย่างอิจิโกะเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้ง่ายกว่าเนาะ gameplay ดีกว่าแรงกว่าด้วย ตัวคานอนจิตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เนาะก็เน้นไว้สะสมมากกว่า แล้วก็ถัดมาก็อุคิทาเกะเนาะอุคิทาเกะร่างเนี้ยดีเป็นตัว auto ที่ดีแล้วก็ใช้ง่ายเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวสายตีปกติทั้ง buff แล้วก็โล่ไปในตัวเนาะเรารู้สึกก็โล่ของเขาเนาะมันจะรู้สึกจะให้ตัวเองห้าให้เพื่อนสามเนาะ แล้วก็ตัวเขาเองก็ สถานะผิดปกติเขารู้สึกจะเป็นลูกกินเลยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ด้วยเนาะบางทีเราปล่อย auto แล้วเขาอาจจะเจอมอนตีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองได้เขาก็จะไม่ตาย ก็เป็นตัว auto ที่ดีแล้วก็เป็นตัวตีกิวด้วยเนาะเพราะว่า เขาก็สามารถลงตีกิวได้ค่อนข้างดีเลยถึงเขาจะไม่มีอาบิในการตีกิวก็ตามเนาะ แต่ว่าตัวเขาก็มีข้อเสียนิดหน่อยเพราะว่าลิงก์เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลิงก์เขาเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้สูงอะไรเนาะปัจจุบันมันสูงสุดไปสามสิบ แล้วมันมียี่สิบห้าด้วยเขาได้แค่ยี่สิบมันก็ถือว่าน้อยไปเนาะ แต่ว่าถ้าถามว่ายังใช้ได้อยู่ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแค่เอามา auto ลงด่านตันแต้มต่างๆอะไรเงี้ยเราว่ามันก็ยังใช้ได้ดีอยู่สำหรับอุคิทาเกะเนาะเป็นสังหารฮอลโลเอาไว้ตีกิวระยะไกลนะถัดมาเนาะก็เป็นเคียวราคุเคียวราคุร่างนี้เนี่ยเขาเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กเนาะสีม่วง เขาก็เป็นตัวละครเพิ่ม drop ตัวที่สองนะถ้าจะไม่ผิดก็ต่อจากอุราฮาระที่เป็นสายตีปกติ โดยเคียวราคุร่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นสาย skill แต่ว่าท่าสองของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเพราะว่าท่าสองเขามันไม่เหมือนพวกไอเซนหกปี ไม่เหมือนอิจิโกะเจ็ดปีอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าท่าสองเขาเนี่ยมันไม่มี damage จังหวะแรกมันเหมือนแค่ปล่อยลงไปแล้วมันก็ติดตามมอนไปเฉยๆมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ท่าหนึ่งเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีหน่อยเพราะว่ามันกว้างแล้วก็ไกล ท่าสามของเขาเนี่ยมันจะเป็นท่าชาร์จ ก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นเพราะว่าชาร์จมาก็ไม่ได้กว้างมากขึ้นขนาดนั้นด้วยเนาะสำหรับเคียวราคุร่างนี้ แล้วก็ความแรงก็แรงนะถ้าชาร์จอะ แต่ว่า ถ้าความกว้างเรามองว่ามันก็ไม่ได้กว้าง มากขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมๆก็พอใช้ได้เนาะเขาเป็นสังหารยมทูต แต่ลิงก์ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเนาะเป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวละครเพิ่ม drop ก็อย่างที่บอกนะมันมีอุราฮาระที่ออกมาก่อนหน้าเขาก็เล่นง่ายกว่าปล่อย auto ได้ด้วย แล้วก็ตอนหลังๆมันก็มีแบบพวกเบลโก้อุนโซบ ออกมาเรื่อยๆเนาะมีหลายตัวละครมากมายมันทำให้เคียวราคุร่างนี้จริงๆก็แทบไม่ค่อยได้ใช้ ได้ใช้แบบน้อยมากหรือแทบไม่ได้ใช้เลยอย่างเราเองตอนนี้เราไม่ได้ใช้เลยเนาะเดิมเนี่ยเราก็ยังมีใช้เขาอยู่บ้างแต่ตอนหลังๆเนี่ย มันมีตัวอื่นออกมาเยอะจนตัวเขาเองก็ไม่ได้ แรงมากมายอะไรก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วเขา drop ได้แค่น้ำหอมเล็กเนาะน้ำหอมเล็กมันก็อย่างที่บอกมีตัวละครเยอะแยะถัดมาก็ปู่เนาะปู่ร่าง พี วี พี เนาะร่างนี้ เป็นร่างที่ตอนออกมาเนาะ เก่งมากๆเป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นเทพของ พี วี พี ในตอนนั้นเลยแต่ว่าพอปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเนาะเพราะว่า ปู่เนี่ยเขามีตีทะลุอมตะแล้วเขาก็เป็นอมตะเองก็จริงแต่ตอนนี้ก็มีหลายๆตัวละครที่สามารถตีทะลุอมตะได้แล้ว รวมถึง คือมันก็มีตัวที่เหมือนกับปู่เองอย่างปู่ส้มนะหรือว่าอิชินอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ปู่ตัวนี้ก็สู้ยากถ้า ถ้าถามว่าจะปั้นปู่ตัวนี้ไปสู้กับปู่ส้มร่างใหม่ล่าสุดได้ไหมมันก็ สู้ยาก เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แรงกว่าขนาดนั้นด้วยเนาะสำหรับปู่ร่างนี้อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาไปเจอพวกยูอาบัสคูรุ หรือแม้แต่พวกแบบตัวละครที่เขามีตีทะลุอมตะได้อะปู่เองก็ธรรมดาเนาะทั่วๆไปเลย แล้วลิงก์เขาก็รู้สึกว่ามันจะเป็นลดความเสียหายแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้สูงสุดด้วยเนาะ แต่ปู่ตัวเนี้ยถ้าถามว่ายังเอากลับมา พี วี พี ดีไหมอ่ะ เรามองว่าถ้าคัมภีร์เยอะแบบห้าดับห้าเลยอ่ะ ก็ยังพอได้แต่ต้องเป็นสายถึกนะ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเก่าเขาเป็นตัวละครแบบที่มีอมตะเนี่ยเป็นตัวที่สามมันก็ค่อนข้างออกมานานแล้วถ้าปู่เจอกับพวกแบบตัวละครสาย skill ก็จะได้เปรียบเนาะเพราะว่าเขามีอมตะอยู่ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบถ้าเกิด สู้กับสาย skill เนาะแต่ถ้าเกิดต้องเจอกับพวก ตัว พี วี พี เหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะเคมดาบคู่ไม่ว่าจะ รัวบัตหรืออะไรเงี้ยปู่ร่างนี้ก็ถือว่ากลางๆเนาะคัมภีร์ไม่เยอะก็ยืนไม่ค่อยอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถัดมาก็อุโนะฮานะเนาะ อุโนะฮานะเนี่ยเขาเป็นสังหารฮอลโลแล้วก็ลิงก์ก็ทั่วๆไปลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอุโนะฮานะร่างนี้ค่อนข้างแรงแล้วก็ skill เขาค่อนข้างดีด้วยเนาะเพราะว่าทั้งไกลแล้วก็กว้างมาก skill รวมถึงรู้สึกเขาจะเป็นเพิ่ม hit skill บวกสองค่อนข้างทำให้ตัวเขาเนี่ย skill แรงแต่ถ้าไม่ตายเขาจะไม่ได้แรงมากนะเพราะเขาไม่มีเพิ่มฮิตแล้วก็ไม่ได้มีพวก ติดสถานะตีแรงอะไรขนาดนั้นก็จะไม่ได้แบบถ้าไม่ตายจะไม่ได้แรงมากแต่ว่า skill อะแรง ท่าหนึ่งก็ค่อนข้างดีด้วยมันไกลแล้วก็กว้างท่าสองก็ค่อนข้างกว้างท่าสามเนี่ยจะเป็นท่าชาร์จแล้วก็ฮิวเลือดด้วยเนาะข้อดีของอุโนะนะร่างนี้เลยเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะมีในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเนี่ยเขาจะลด cooldown ได้อีก หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยทำให้ skill เขาอะรีกลับมาค่อนข้างไวและใช้ได้แบบต่อเนื่องเนาะ ก็เลยค่อนข้างเป็นตัวละครที่ดีแล้วเขาก็ฮิวเลือด ให้ตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือดลดเรากดท่าสามมันก็ฮิวเลือดกลับมาแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างใช้ง่ายเนาะสำหรับอุโนะนะร่างนี้รวมถึงจะไปเป็นตัว sup ของตีกิวก็ได้เนาะก็ค่อนข้างแรง ถัดมาก็เคมปาจิดาบคู่เนาะเคมปาจิดาบคู่ก็เป็นตัวละคร พี วี พี ที่ออกมาเพื่อสู้กับปู่ร่างนี้เลย โดยเขาเนี่ยถ้าถ้าให้พูดในมุมเรานะเราว่าเขาก็ยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าคัมภีร์ก็อาจจะต้องมากกว่าสามอะไรอย่างเงี้ยคือคัมภีร์ต้องเยอะพอสมควรเนาะไม่งั้นอาจจะยืนลำบากเพราะว่า ตัวใหม่ๆมันแรงมากแล้วก็เวอร์มากในตอนช่วงนี้เนาะแต่ถ้าถามว่าเคมปาจิยังใช้ได้ไหมเราว่ามันก็ยังใช้ได้อีกอย่างเคมเนี่ยเขากันช็อตก็ยังเอาไปสู้กับยูฮาบัตได้อยู่เนาะ แล้วก็ตัวเขาเองก็มีรู้สึกเพิ่มเอ่อเพิ่มฮิตการโจมตีปกติเนี่ยบวกสองด้วยก็แรง เป็นตัวที่จริงๆเรามองว่าก็ยังใช้ได้อยู่เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเขาเจอตัวละครที่ไม่ได้มีตีทะลุบาเรียเขาก็ค่อนข้าง ถือว่าเอามาใช้แบบยื้อได้อยู่เหมือนกัน เรามองว่ามันก็ยังใช้ได้นะเพราะว่ารู้สึกใน พี วี พี ก็ยังเห็นค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณหนึ่ง แต่คัมภีร์ก็ต้องแบบ สามขึ้นสี่อะไรเงี้ยสามสี่ขึ้นไปเนาะไม่งั้นมัน ไม่ค่อยไหวเพราะว่าตัวมันเริ่มเก่าลงไปแล้วเหมือนกันเนาะ แต่ก็ยังพอใช้ได้นะ พอใช้ได้ ถัดมาก็โลกะเนาะ โลกะร่างนี้เนี่ยเราไม่มี แต่ว่า gameplay เขาก็ค่อนข้างโอเคเนาะ แล้วก็ท่าสองเขาจะเป็นติดตามเนาะ เป็น vortex ก็ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวเขาเองมี เอส พี แปดสิบ ด้วยเนาะ ดีมากเลย รวมถึงเขายังตีทะลุเกาะฟ้าได้ด้วย ก็ลงพวกดันผู้กันหรือลงดันต่างๆที่เขาแบบมีบอกว่าแบบห้ามห้ามตีสีฟ้าลงเนาะ ก็เขาเป็นสังหารฮอนโลเนาะ ก็ค่อนข้าง ดีอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าแบบอย่างเรามีอุโนะฮานะเราก็อาจจะโลกะก็เฉยๆนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าถามว่าโลกะมันแรงกว่าอุโนะฮานะก็จริงเนาะ เพราะเขามี เอส พี แปดสิบ มีอะไรเงี้ยมัน แต่ว่าเรามองว่ามันก็ไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันก็มีตัวใช้แทนได้อยู่ แล้วก็โลกะเนี่ยเป็นตัวละครสังเวียนด้วยเนาะ ก็ค่อนข้างเอาไปลงสังเวียนได้ดี แต่เราก็ไม่ค่อยเห็นคนเอามาใช้ขนาดนั้นนะ คือคนอาจจะไม่มีหรืออะไรเนี่ย เราไม่แน่ใจ แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นนะ โดยส่วนตัว แต่ว่าอาบิเขาเนี่ยจะมีที่ในสังเวียนเนาะ มันค่อนข้างดี เพราะมีสี่เลเวลที่แบบแตกต่างจากปกติ ก็ค่อนข้างน่าจะเป็นตัวสังเวียนที่ดีตัวหนึ่งเลย เพราะว่าท่าสองเขาด้วยเนาะ แต่ว่าเราเองก็ไม่มีนะ ตอนแรกก็ไม่ได้อยาก <laughs> ไม่เคยอยากได้นะสำหรับตัวโลกะ เพราะเฉยๆเนาะ สีเขียวเรามองว่ามันก็มีหลายตัวละครที่ค่อนข้างแรงๆออกมาก็ประมาณนึงแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าโลกะก็กลางๆ ด้วยอาบิเขาก็โอเคนะ แรงอยู่ มี เอส พี แปดสิบ แล้วก็เขาเนี่ยกันทุกสถานะด้วย รวมถึงเขายังแชร์สถานะให้เพื่อนได้ด้วยเนาะ มันก็ค่อนข้างมีประโยชน์เนาะ เวลาบางทีเราอาจจะลงดันผู้กันแบบปล่อย auto อะไรเงี้ย โลกะตัวนี้ก็ปล่อย auto ได้ง่าย สะดวกด้วย เพราะว่ามีท่าสองช่วยอยู่เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะ ชีเอ็น ชีเอ็นร่างนี้เขาเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดใหญ่ สีส้ม เท่านั้น ไม่มีน้ำหอมเล็กไม่มีอะไรนะ น้ำหอมใหญ่อย่างเดียว ซึ่งตอนตอนที่เขามาใหม่ๆเนี่ย มันก็พอได้ใช้อยู่บ้างเนาะ เพราะว่าตัวละครที่เพิ่ม drop ตอนที่เขาออกมาเนี่ย มันมีแค่นินนี่ตัวเดียวที่เป็นคริสต์มาส ก็แล้วก็ชีเอ็นสองตัวที่เป็น drop น้ำหอมใหญ่ได้ ถ้าเกิดคนไม่มีนินนี่ก็ใช้ชีเอ็นอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันมีตัวละครออกมาพอสมควรแล้วเนาะ ไม่ว่าแบบจะเป็นโทเซนที่เป็นนิยายเหมือนกันเนาะ ก็ร่างนั้นก็เพิ่ม drop น้ำหอมได้ รันงิคุที่เป็นชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยก็ drop ได้เหมือนกัน ซึ่ง gameplay เนี่ยถ้าบอกเลยก็คือรันงิคุโทเซนดีกว่า ชีเอ็นเนี่ยเราก็เคยรีวิวนะแต่มันนานมากแล้ว gameplay เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกับอิจิโกะเจ็ดปี ซึ่งเป็นอิจิโกะเจ็ดปีที่กว่านั้นหน่อย เพราะว่าท่าหนึ่งเขาเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบวกแบบบวกจริงๆ ตัวตัวมอนที่อยู่นอกเหนือเครื่องหมายเขาอะคือคือไม่โดน แต่ของอิจิโกะเจ็ดปีเนี่ยมันยังแบบเหมือนมีออกมานิดๆเนาะ แต่ว่าของชิเอ็นเนี่ยแทบไม่ออกมาเลย ก็คือแบบถ้าไม่โดนจังๆก็ไม่ค่อยตาย สำหรับท่าหนึ่งท่าสองก็ทั่วๆไปเนาะ มันไม่ได้ไกลด้วยท่าสองเขาอะมันเป็นด้านหน้าแบบไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ ท่าสามรู้สึกเป็นทั้งจอ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แล้วก็เขาไปสังหารอลันคาก็จริงๆมันก็ถ้าถามว่าเอาไปเพิ่ม drop น้ำหอมใหญ่ใช้ได้ไหมมันก็พอใช้ได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะ ว่าปัจจุบันมันก็มีตัว หลายๆตัวที่ gameplay ดีกว่าแรงกว่าออกมา ถ้าเกิด เรามีเราก็คงไม่ค่อยได้ใช้หรอกสำหรับชีเอ็นเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวละครในตู้ แล้วก็ rate ของตู้นี้ก็ หกเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปเลยเนาะแล้วก็มีการรันตีให้ทั้งหมด ห้า ครั้ง การรันตี ห้า ครั้งเขาก็จะสุ่มออกจากตัวละครทั้ง เก้า ตัวข้างบนเนาะก็เราไปสรุปกันเลยแล้วกัน ก็สำหรับตู้ rerun ตู้นี้เนาะ คือถ้าเกิดใคร อยากได้โลกะหรือชีเอ็นมันก็ก็น่าเปิด แล้วก็ตัวหลังตู้จริงๆเรามองว่าโอเคนะ เป็นตัวหลังตู้ที่ ใช้ได้เลย ค่อนข้างเอาตัวที่แบบเออน่ายังแบบมีประโยชน์ในปัจจุบันอยู่ อย่างแบบเข็มเข็มดาบคู่ก็ยังถือว่าใช้ได้นะถ้าเกิดใครมีคัมภีร์เยอะหรือแม้แต่อุคิทาเกะเงี้ยก็ยังได้ใช้ ก็อุนอนอะอะไรเงี้ยก็ยังแรงอยู่ ก็ค่อนข้างเป็นตู้ที่โอเคนะน่าสนใจแต่ว่า ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ากลางเดือนเขาเนี่ยจะออกมาเป็นตู้แบบธรรมดาหรือว่าจะออกมาเป็น limited อีกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าถ้าเดานะก็อาจจะเป็นตู้ธรรมดาเนาะพัก รอสิ้นเดือน สำหรับตู้นี้จริงๆถ้าเกิด ไม่ได้แบบอะไรมากก็ข้ามได้ก็ข้ามเนาะเพราะเราเองก็คงไม่เปิดเหมือนกัน ถึงเราจะไม่มีโลกะก็ตามเนาะแต่เราเฉยๆเราก็คิดว่าเราคงไม่เปิดเพราะเพชรก็ไม่ค่อยจะมีด้วยเนาะก็เลยรู้สึกว่าตู้นี้จริงๆก็ถ้าไม่ได้อะไรก็ผ่านไปเถอะ มันไม่ได้ขนาดนั้นอีกอย่างตัวละครมันก็เริ่มเก่าแล้วนะโลกะกับชิเย็นเนี่ยมันออกมาน่าจะประมาณปีที่แล้วได้มั้ง ก็ค่อนข้างออกมานานแล้ว แล้วก็มีตัวละครที่แบบ เก่งกว่าเขาดีกว่าเขาอยู่แล้วเนาะในปัจจุบันยกเว้นว่าเราอยากสะสมแล้วเราแบบหลังตู้เราก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยเราว่าก็เปิดได้อยู่ถ้าเกิดหลังตู้เราก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าอย่างเราเองเนี่ยเรามีครบทุกตัวละครยกเว้นโลกะตัวเดียวถามว่าเราจะหาโลกะไหมก็คงไม่เนาะ โอเคก็สำหรับตู้ rerun ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย